สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมทำซีรีส์นี้เป็นสี่ตอนนะครับ เพื่อจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูที่พระองค์ยอมลงมาบนโลกมนุษย์เพื่อตายไถ่บาปแทนเรา หากพวกเราอ่านพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม เราจะพบว่าวันนี้เป็นวันที่พระเยซูทรงอึดอัดที่สุดนะครับ แต่พระเยซูทรงยอมเชื่อฟังทำตามพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับ ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่มีใครอยากเจ็บ ไม่มีใครอยากผ่านความทุกข์ แต่เมื่อเรามองไปที่ไม้กางเขน ที่นั่นไม่เพียงแต่มีความเจ็บปวดของพระเยซู แต่ที่ไม้กางเขนยังเต็มไปด้วยพระคุณความรักและความหวังสำหรับเราทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะส่งเพลงใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ฟัง ชื่อเพลงว่าโดยโลหิตพระเยซูตอน สิบโมงเช้านะครับ เนื้อเพลงได้บรรยายความไว้อย่างงดงามว่า พระโลหิตนั้นไหลหลั่ง เจ็บปวดจนถึงตาย ที่ไม้กางเขน พระองค์ทำเพื่อข้า เกินกว่าจะเข้าใจในรักแห่งพระเมตตา พี่น้องครับ การที่พระเยซูทรงยอมทนทุกข์เพื่อเรานั้น ไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่มีทางเลือก แต่เป็นเพราะพระเยซูเลือกที่จะเชื่อฟัง และเพราะพระองค์รักเราทุกคน จึงยอมตายที่ไม้กางเขนนะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ สี่ และ ห้า แน่ทีเดียว ท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเรา และหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้นพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตี คือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ แต่ท่านถูกแทงเพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำเพราะความผิดบาปของเรา การตีสอนที่ตกบนท่านนั้นทำให้เรามีสวัสดิภาพ แต่ที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา พี่น้องครับ ในค่ำวันนี้ พระเยซูทรงอยู่กับสาวกที่พระองค์รัก และทรงตั้งพิธีมหาสนิทเพื่อให้เราระลึกถึงพระองค์ ช่วงเวลาในค่ำคืนนี้เป็นช่วงเวลาที่อึดอัดที่สุดของพระเยซูในสวนเกสเซมานี พี่น้องครับขอให้เราจะมีชีวิตอยู่ เพื่อคิดถึงความรักของพระเยซูในทุกลมหายใจ ในเนื้อเพลงมีท่อนหนึ่งบอกว่า ข้าไม่ต้องการอะไร ไม่เข้ามาขออะไร จากหัวใจดวงนี้ต้องการจะร้องสรรเสริญ พี่น้องครับ หลายครั้งเราเองใช้พระเยซูเหมือนเครื่อง เอ ที เอ็ม จะมาหาพระองค์เพียงเพื่อต้องการบางอย่าง ขอให้เราพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้าเสมอ ไม่ต้องขออะไร แต่เรามอบร่างกายของเราเพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ เพื่อตอบแทนพระคุณของพระเจ้า และการทนทุกข์ของพระเยซู พี่น้องครับ การยอมทนทุกข์ที่ไม้กางเขน ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหวัง เราได้เห็นและสัมผัสพระคุณความรักของพระเจ้า เราได้รับความหวังใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากพระเจ้าในพระเยซู พี่น้องครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จะนำเราให้กำลังเราที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะรักและสำนึกในพระคุณของพระเจ้าที่มาถึงเรานะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเรา จึงยอมส่งพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อเรา เราขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งการเชื่อฟัง พระองค์รักพระบิดา และพระองค์รักเราจึงยอมลงมา และพระองค์ทรงยอมทนทุกข์เพื่อเราจะได้รับการรักษาให้หายดีจากโรคบาปจากบาปกรรมที่เราทำ พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับไม้กางเขน สำหรับพระโลหิตของพระองค์ที่ทรงหลั่งไหลเพื่อเรา พระองค์เจ้าค่ะ ในความทุกข์ของพระองค์นั้นทำให้พบกับความชื่นชมยินดีและความหวัง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของเราในทุกลมหายใจจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์ ขอทรงโปรดเมตตานำเราที่จะเพ่งมองดูที่พระองค์เพื่อจะเต็มด้วยความหวังและความหวังนั้นทำให้เรามีสันติสุขในพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะทำให้หัวใจของเราถ่อมลงยอมเชื่อฟังและมีชีวิตตามแบบที่พระองค์ต้องการ ขอทรงโปรดนำให้เราสำนึกในพระคุณของพระองค์ในทุกลมหายใจของเราจะมีไว้เพื่อพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะที่ฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ